มา holiday อย่างเงี้ยลูกๆก็จะนอนช้าใช่ไหมครับ เขาก็จะตื่น สายหน่อย ผมก็เอาจังหวะนี้แหละครับ ตื่นเช้ามานิดนึง ให้เวลาตัวเองหนึ่งชั่วโมง ออกไปเดินนั่งสงบนิ่งๆ หรือว่านั่งวาดรูป นั่งคิดอะไร ให้เวลากับตัวเองนิดนึง จริงๆแล้วผมว่าการเรียงลำดับ ความสำคัญมันก็มีส่วนที่ทำให้ชีวิตเรา สมบูรณ์มากขึ้นนะครับ อย่างเช่นผมคิดว่า เราควรที่จะเตรียมตัว หรือทำให้ตัวเองพร้อม หรือว่า ไม่ใช่แค่ว่าพร้อมเรื่องร่างกาย พร้อมทั้งจิตใจด้วยนะครับ มีสมาธิตอนเช้า แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนครับ บางคนก็ตื่นมาละหมาด บางคนก็ตื่นมา สวดมนต์ บางคนก็ตื่นมาทำสมาธิ บางคนก็มาฝึกโยคะ ให้เวลากับตัวเอง เยอะๆ เมื่อเรา เติมพลังตรงนี้เต็มนะครับ ที่เหลือของวันนะครับ เราก็พร้อมที่จะดูแลคนอื่นได้ ผมว่าสำคัญมากๆครับ วัยผมนะครับ สี่สิบห้าสิบ นี่ครับ ฝึกรักตัวเอง ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่เป็นการเห็นแก่ตัวนะครับ